การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนรักแท้แพ้เหรียญบาท เอาละค่ะทุกคนอย่าเพิ่งแปลกใจนะคะที่ไม่ใช่สาวป๊อปกับประธานชมรมหัวกะทิ สาเหตุที่ลงตอนเดียวจบไปก่อนเนี่ยเนื่องจากว่าตอนสุดท้ายต้องใช้สถานที่บางอย่างซึ่งยังสร้างไม่เรียบร้อยค่ะ และเรื่องนี้มาจากหัวข้อเซียโตกับคุณหนูไอริน mix รวมกับหัวข้อลูกมาเฟียค่ะ โดยได้แนวคิดพล็อตเรื่องมาจากเพลงอาเฮียเคลียที ทำยังไงดีล่ะทาโร่ ถ้าพ่อรู้เข้าว่ารินท้องน่ะ พ่อเอาพวกเราตายแน่ พวกเราพลาดไปแล้ว แต่อย่าคิดมากเลยนะริน ยังไงทาโร่ก็ต้องหาทางรับผิดชอบดูแลรินให้ดีอยู่แล้ว แล้วทาโร่จะทำยังไงล่ะ จะมาขอรินแต่งงานน่ะ ใช้เงินไม่ใช่น้อยเลยนะ รินรู้ พ่อคงไม่ยอมแน่ ถ้าทาโร่ทำได้ไม่สมเกียรติน่ะ
เสี่ยโตครับ สายของเรารายงานมาว่าเมื่อเช้าคุณหนูไอดินออกไปโรงพยาบาลกับไอ้ผู้ชายคนนั้นอีกแล้ว
ไอ้หมอนั่นมันบังอาจมากนะ นี่มันทำลูกสาวฉันท้องจริงๆนะหรอ
แล้วเสี่ยจะให้พวกเราทำยังไงต่อครับ
ไม่ต้องทำอะไร พวกแกไปลากคอมันมาก็พอ
รับทราบครับเสี่ย
เอ๊ะ ทำไมวันนี้ออฟฟิศคุณพ่อเงียบๆจัง มันคงจะไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดหรอกนะ
กลับมาแล้วเหรอยายริน
เออ ค่ะ คุณพ่อดูอารมณ์ไม่ค่อยดีเลยนะคะ เครียดเรื่องงานหรือเปล่า
ถามตัวเองสิว่าลูกไปทำงามหน้าอะไรเอาไว้ ไอ้ทาโร่ก็แค่นักดนตรีกระจอกกระจอกไม่มีหัวนอนปลายเท้า
น่ะ นี่คุณพ่อทราบแล้ว อย่านะคะ คุณพ่ออย่าทำอะไรทาโร่
พ่อน่ะไม่ทำอะไรมันหรอก ถ้ามันมีปัญญาที่จะรับเงื่อนไขของพ่อได้
เฮ้ย เอายังไงดีนะเรา ไปทำลูกสาวเขาท้อง อยากรับผิดชอบจะแย่ แต่เงินทองก็ไม่มี
เดี๋ยวก่อน แกสินะ ไอ้ทาโร่
เฮ้ย พวกแก หรือว่าจะเป็นคนของเสี่ยโต
ก็รู้ดีนี่วัวสันหลังว่าอย่างแกทำผิดไว้เลยรู้อยู่แก่ใจใช่ไหมล่ะ เสี่ยโตสั่งมาว่าให้พวกเรามาพาตัวแกไป
เดี๋ยวก่อนสิ ใจเย็นๆกันก่อน ไม่ใช่ว่าผมจะไม่รับผิดชอบไอรินสักหน่อย
ไม่ต้องพูดมาก แกไม่มีสิทธิ์ต่อรอง
เสี่ยโตครับ ผมขอร้องล่ะ ผมรู้ว่าผมผิด แต่ผมกำลังพยายามหาทางรับผิดชอบอยู่
แกดูหน้าฉันให้ดีว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นถึงมาเฟียแห่งเมืองซากุระยายไอรินลูกสาวฉันคือแก้วตาดวงใจ แล้วดูที่แกทำสิ
แต่ว่าที่พวกเราทำลงไปก็เพราะว่าพวกเรารักกันนะครับ
ไม่ต้องมาน้ำเน่าแถวนี้ ภายในสองสามวันนี้ ถ้าแกหาเงินสองแสนมาแต่งงานกับลูกสาวฉันไม่ได้ แกตาย
อะไรนะครับ เวลาแค่สองสามวัน
เออเสียโตครับนี่ค่าคุ้มครองของพวกเรา
ดีมากที่มาจ่ายได้ตรงเวลาอาเฮียหลีอาหลีเฮียอ้อแล้วฉันต้องขอกำชับไว้เลยนะถ้าช่วงนี้มีผู้ชายชื่อทาโร่มาขอกู้เงินอย่าให้มันเด็ดขาด
ครับเสียโตยังไงพวกเราสองคนก็จะไม่มีวันให้การช่วยเหลือมันเด็ดขาด
ดีมากฉันน่ะอยากจะเหยียบมันให้จมดินซะเดี๋ยวนี้เลย
แย่แล้วดูเหมือนคุณพ่อจะเอาจริงแน่ทาโร่ตอนนี้นายเป็นยังไงบ้างนะ เฮ้ยมาเล่นดนตรีเปิดหมวกแถวนี้ได้บ้างไม่ได้บ้างแบบนี้จะหาที่ไหนไปให้เขาวะตั้งสองแสน จริงสิสองคนนั้นไงต้องช่วยเราได้แน่ หลังนี้ล่ะบ้านอาเฮียหลีเศรษฐีเงินกู้ เออสวัสดีครับอาเฮียหลี
ชื่อทาโร่ใช่ไหมไม่ต้องมากู้เงินฉันเลยนะฉันไม่ให้
ดูทรงแล้วเสียสั่งไว้แน่นอนแต่อาเฮียหลีครับได้โปรดเห็นใจในความรักของผมด้วย
ไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้
เฮ้ยใจแข็งชะมัดคงจะกลัวเสียมากสินะ นี่ก็บ่ายแล้วหลังนี้สินะบ้านอาหลีเฮียน่ะ ก็อย่างที่ผมว่าไปนั่นแหละครับอาหลีเฮียผมน่ะจะมากู้เงินไปแต่งงานกับลูกสาวเสียโต
ไม่ได้ไม่ได้เด็ดขาดเลยไปที่อื่นไป
เดี๋ยวสิครับอาหลีเฮียถึงกับหิ้วหีบหนีเลยเหรอ
ก็แง่สิวะเอ็งน่ะจะมาปล้นข้านี่
เฮ้ยนี่ผมมากู้ไม่ได้มาปล้น
ไปก่อนละอยู่ไม่ได้แล้วโอ้ยหีบหนีบหู
อะไรของแกวะกลัวขนาดหิ้วหีบหนีจนหีบหนีบหู เฮ้ยกลุ้มใจว่ะแล้วจะทำยังไงดีวะเนี่ยเงินตั้งสองแสนเหลือเวลาอีกแค่วันครึ่งวันเอง โอ้ยไอ้ทาโร่ดูท่าแล้วจะหมดอายุไขก็คราวนี้ล่ะ อ้าวพ่อแม่พี่น้องเร่เข้ามาเลยจ้าพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยนะจ๊ะเอาวะถึงแม้จะมีโอกาสแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่ก็เป็นความหวังของหมู่บ้าน
และสำหรับรางวัลเลขท้ายสามตัว
ชัยโยฟ้ามีตาแล้วอยู่ๆก็ถูกหวยว่ะสองแสนพอดีเป๊ะ ไอรินจ๋านี่ต้องเป็นพรหมลิขิตแน่ๆที่ให้เรามาคู่กัน
เยี่ยมมากที่แกหาเงินมาได้ไอ้ทาโร่
แบบนี้คุณพ่อก็
ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าพ่อ
โอเคงั้นผมเรียกบิดาก็ได้ครับ
น้อยกวนนะแกฉันรู้นะว่าแกหมดตัวแล้วแต่ช่วยไม่ได้นะฉันต้องการอีกหนึ่งบาท
เอ๋อะไรนะครับ
ฉันไม่ชอบอะไรที่มันพอดีเกินไปไปหามาอีกหนึ่งบาทสิอ๋อฉันให้เวลาแกแค่ห้านาทีนับตั้งแต่ก้าวออกไปจากที่นี่และถ้าแกหามาไม่ทันแกก็เตรียมตัวจองวัดได้เลย
ฮ่าฮ่านี่มันยิ่งกว่าสควิดเกมอีกนะเว้ย ถ้าแกหามาไม่ทันในห้านาที แกคงรู้นะว่าพวกฉันจะทำยังไงกับแก
ใจเย็นก่อนลูกพี่ยังไม่ทันได้เริ่มเลย
ฮ่าฮ่าเฮ้ยพวกเราไปเตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อจะมากระทืบมันดีกว่าว่ะ
โอ้ยปวดหัวอยากจะบ้าตายเสี่ยโตนี่ร้ายจริงๆเล่นอะไรไม่ซื่อเลย คุณพ่อคะนี่รินไม่ไหวแล้วนะคะทำไมถึงทำกับทาโร่เขาแบบนี้
ไอรินพ่อน่ะหวังดีแล้วก็รักลูกนะ
แต่รินเชื่อค่ะไม่ว่าคุณพ่อจะทำยังไงถ้าหากพวกเราเกิดมาเป็นคู่กันคุณพ่อก็ขัดขวางไม่ได้หรอก โถเว้ยนี่ก็ผ่านไปแล้วสองนาที เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นทำเหรียญบาทกลิ้งลงไปในท่อ โถเอ้ยหายไปไหนวะเนี่ยกวานหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ <laughs> ฉันขอแค่บาทเดียวเท่านั้นเองแค่บาทเดียว
ดูสิพี่จิ๋วเขาน่าสงสารนะ สงสัยไม่มีตังค์กินข้าว นั่นนะสิ นี่พี่ชาย รู้ไหมทำไมผมล้วงกระเป๋าลงไป ผมถึงรู้สึกเจ็บมือ
จะไปรู้แกเหรอไปเล่นตรงโน้นไป
<laughs> ก็เพราะว่าล้วงลงไปเจอเหรียญบาทยังไงล่ะ มาลุกขึ้นมาเถอะ ผมให้เองเหรียญบาทน่ะ
ว้าว นาย นายนี่มันเทวดาตัวน้อยของฉันแท้ๆ
นี่สินะที่เขาว่าบาทเดียวก็มีค่าน่ะ
และเรื่องราวหลังจากนั้นเหรอครับ แน่นอน ผมหาเงินไปให้เสี่ยโตได้ทันเวลา และก็เป็นธรรมดาที่เสี่ยโตน่ะต้องหัวเสียอย่างมาก ก็เขาไม่อยากได้ผมเป็นลูกเขย แต่เรื่องราวก็จบลงด้วยดี รักแท้ของผมเกือบแพ้เงินเหรียญบาทแล้วไหมล่ะ และเรื่องนี้ก็เป็น love comedy น่ารักน่ารักนะคะ หวังว่าจะช่วยสร้างรอยยิ้มก่อนนอนได้นะ ฝากไปถึงสมาชิกใหม่นะคะ ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืม subscribe และกระดิ่งช่องให้กันด้วย แล้วมาเจอกันอีกทีคลิปหน้า บ๊ายบายนะคะ